จะไม่รักได้ไง เมื่อใจมีเธอโลกช่างดูสดใส พยายามห้ามใจเท่าไร สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปหัวหินครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถที่บ้านจานเวียนะครับ ไปเที่ยวทะเลกันครับเอ้ยเรากำลังเดินทางไปหัวหินครับผม แต่เป็นทางที่ไม่ใช่ทางที่ไปปกติ
จะพาไปทางโคนคอนนะผม
คลองโคน
นี่ พอได้พอได้
ขอแพนไปที่ป้ายโฆษณานิดนึงครับ
โอ้โห ยิ้มอยู่คนเดียวนะฮะ
พอดีมาซื้อที่ไว้ครับ แล้วก็ให้แบ็คโฮมาขุด
น่ารัก
เลี้ยงพวกกุ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อซื้อกี่ไร่ครับที่นี่
ซื้อไปทั้งหมดสามสี่พันเอเคอร์สี่พันเอเคอร์
สามสิบเอเคอร์เลยเหรอ
ครับผม
ไร่คือน้อยไป
คือเอเคอร์มันเท่ากี่ไร่กูยังไม่รู้เลย
ไม่ธรรมดาเนี่ยจนตอนนี้ทุกวันนี้เขาก็หาว่าเจ้าเนี่ยไปจังหวัดใดก็ซื้อที่หมองนั้นเนาะมัน
ใครมีที่สวยๆมาขายได้เลย
<laughs> คอมเมนต์เต็มเลย
เนี่ยมันจะมียุ้งเกลือเนี้ยอันนึง renovate นี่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 แม่ดูขวามือนี่ renovate เป็นคาเฟ่เลย
อ๋ออ่าฉลาดนะ
เป็นยุ้งเก่าอ่าแต่วันนี้ปิด
ทำโชว์เฉย พรุ่งนี้ American breakfast กับข้าวต้มเอาอะไรคะ
ข้าวต้ม
Yeah.
ต้มต้มธรรมดาไหมนะ ไม่เอาทะเล แพ้แพ้ทะเล กะลอจี
เออ
กะลอจีคืออะไรแม่รู้จักไหมกะลอจี หรอ
จะพาทุกคนไปไหนครับวันนี้
พาแม่มากินโลบัสเตอร์โลบัสเตอร์เอ้ย ล็อบสเตอร์ ครับ
อ๋อ ล็อบสเตอร์ในตลาดโต้รุ่ง
ครับผมก็ไม่เข้าใจนะว่าเขารู้ว่าผมผมกินไม่ได้ก็ยังจะพยายามจะกิน
ของ
ล็อบสเตอร์ ให้ได้ ตามหา ล็อบสเตอร์ ให้แม่ภารกิจนี้
ครับผม
เป็นภารกิจที่ไม่อยากทำเลย ที่เนี่ยผมมาเป็นล้านรอบแล้ว ตอนนั้นผมมางานอีเวนต์อะไรผมเดินตั้งแต่ต้นซอยไปยัน ท้ายซอยนี้ทุกร้านน่ารักมากให้ของฟรีผมถึงขั้นต้องเอารถมาขนกลับขอนแก่นเลย โอ้กูแม่งโคตรขี้คุยเลยว่ะ
โอ้โห เราตามหาจนเจอนะฮะตอนนี้
เลือกได้หมดทำซาซิมิก็ได้จ้ะ
ซาซิมิก็ได้
ใช่จ้ะ
แต่ผมกินไม่ได้นะผมแพ้กุ้ง
ไม่เป็นไรน้องก็สั่งกุ้งไปแล้วนั่งกินปลาแทนก็ได้
ได้
น้องจ่ายอย่างเดียวได้เลยค่ะ
แม่ผมจะกิน
ไม่มีปัญหา
ขอเดินเล่นก่อน
บรรยากาศดีพัดลมเย็นพัดลมตัวไหนไม่เย็นไม่คิดตังค์นะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านทานข้าวไหมครับท่านครับรอกินล็อบสเตอร์
อันนี้ยังเปิดตลาดใช่ไหม
ไม่ได้
เจ๋งว่ะ
เออ
ล็อบสเตอร์เพียบเลย
เนอะ
กินร้านละตัว
อะไรนะ
มันมีหลายร้านไม่อยากให้เขาเสียน้ำใจ
เออ
กินร้านละตัวกินร้านละตัว
เช็ดเค ถ้าไม่ใช่ WEIRCATION ทำไม่ได้เนี่ย
ทำไม่ได้ครับผมไม่ได้กินด้วยให้แม่กินด้วย
โอ้โห เรื่องนี้น่ากินบ่
โอ้เนี่ยน่ากินอ่ะ
ว้าว
ผมแพ้ แม่แม่ผมกิน
นี่ตัวนี้โลสองขีดนะ ครับผม ว้าว โอ้โห เมนูแรกวันนี้คืออะไรครับ
หอยเชลล์
หอยเชลล์ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณน่ะบุญวาสนาได้แค่หอย
แค่ได้กลิ่นก็แพ้แล้วเนี่ย เหม็นฉิวมากเลย
เหม็นฉิว
กุ้งก็แพ้เยอะนะอันนี้สั่งโคตรกุ้ง
เสียใจด้วยนะครับสุกลวัฒน์คณารส
ทำอะไรครับบ้านผมไม่มีทะเลแต่บ้านผมอะขอนแก่นเนี่ยมีไดโนเสาร์นะครับ
นี่ อื้อหือ แม่
แม่ระวังกุ้งมันกระเด็นใส่นี้ โอ้ย นี่อร่อย
อืม อืม อืม
คอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมา
เจี๊ยบ อืม
ร้อน
ขอบพระคุณ
ก็ขอบพระคุณ
ลืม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 โอ้โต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 
ไม่เอาครับผม ไม่เอาครับผม
ลืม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 
มารยาทดีนะมารยาทดีเลยนะ
ตอนนี้กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เราก็จะกลับไปพักผ่อนกันครับแล้วก็เตรียมไปลุยต่อวันพรุ่งนี้ครับ แล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะไปไหน
ไม่รู้ครับ No plan is no plan
นี่เพราะ นี่
no plan ตลอด
เนี่ยผมมากับ WEIRCATION ที่ไรนะผม no plan ตลอดเลย ผมไม่รู้ว่าผมจะไปเจออะไรนะ เอาละครับเช้าวันนี้เราจะเตรียมตัวออกเดินทางกันครับ
ครับผม
วันนี้จะพาผมไปไหนครับเฮีย
อ่าวันนี้ผมจะพาไปสถานที่ที่ unseen นะฮะผมเคยไปมาแล้วรอบนึงแล้วล่ะแต่ว่า
อ่า ถูกต้อง
ผมยังจำชื่อไม่ได้เลยมันเป็นถ้ำ
<laughs> ถ้ำพระพระยาอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่านั่นแหละฮะเดี๋ยวไปถึงก็จะรู้เอง
ปิดค่ะ
โอ้ยทีหลังมาเที่ยวก็เช็คหน่อย
ถ้ำพญานครก็คือไม่ได้ไปแล้ว
ครับกลับกรุงเทพมหานครเถอะ
ยอมแพ้ไหมครับแม่
ไม่ยอม
ไม่ยอมวิกกี้ยอมแพ้ไหม ไม่ยอม
Our trip is flexible.
ไปครับลุยกัน
Never give up.
ตอนนี้ครับ เราอยู่ที่ปากน้ำปานนะฮะเดี๋ยวเราจะจอดกันแถวนี้แล้วก็เดินดูนะครับว่าการใช้ชีวิตวิถีของชาวประมงที่นี่เนี่ย เขาเป็นอยู่กันยังไงมีปลาหมึกขายไหมครับ จะซื้อปลาหมึกครับ
หมึกแดดเดียวกลับไปทอด
อ่า
อันนี้หมึกอะไรนะ
ว้าว
ไม่มีสารกันบูดไม่ใส่อะไรเลยใส่อย่างเดียว
ใส่อะไรครับ
ใส่เย็น
โอเค โอ้ยเรานี่ ดูเป็นคนไม่ถือตัวเนี่ย
ยังไงวะ
ถือแก้วอย่างเดียวเนี่ย
ไม่ไม่เดินเดินเดินผ่านคนเดียว
อ๋อเหรอ โอ้ ตอนนี้เราอยู่ที่วนอุทยานปรานบุรี ซึ่งเราจะไปดูพื้นที่ในการศึกษาธรรมชาติ ซึ่งไม่เคยศึกษาเลยเพราะว่าไม่มีความรู้
นี
เราอยากมีค่วามรู้เพราะงั้นเราเราต้องเดิน
งั้นผมก็ไม่ต้องเดินสิ
ทำไมครับ
ผมมีความรู้อยู่แล้ว
ไปไปไปใส่กาแฟไปไปไป
ผมมีความรู้อยู่แล้วผมไม่ต้องเดิน อันนี้อันนี้รากมันใช่ไหม ไม่ใช่กิ่งก้านใช่ไหม
โอ้โหรัก สวยอะข้างบน ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สวยนะ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างป่าชายเลนแล้วก็แสงมันลงไง
แสงมันลงแล้วตรงนี้มัน
แล้วมันเห็นสะพาน สวยมาก Very good. Good good. Come on now. มาหัวหินยังไงไม่เห็นทะเลเลยเนี่ย ยังไม่เห็นทะเลเลยเอาพาไปเห็นหน่อยผู้ชมยังไม่เห็นเลยพาไปดูทะเลหน่อย
โอเค
แบบเป็นหาดแบบสวยๆมีหินมีไหมที่นี่ไม่มีได้ไงหัวหินนั่นเลย
หัวหินถิ่นมีหอยแต่มีหินด้วย ระวังหัวระวังหัว
เดี๋ยวไปดูกันว่าหาดที่ WEIRCATION จะพาเราไปนี่จะเป็นยังไง
นี่
จะสวยแค่ไหน
เรียกว่าหาดเคย unseen
Unseen
พอหลังจากที่เข้าไป search ในคอมนะคอมไป search
อุ้ย search ในคอมเขา search ในมือถือกันแล้ว
เอาเหรอ โอ้ผมยังใช้ พี ซี อยู่เลยครับ คอมไป search ดูว่าเอ๊ะมาหัวหินนี่หาด
เออ
unseen เหมือนเด้พอไปพิมพ์ปุ๊บมันก็คงมีคนไปพิมพ์เหมือนเราเยอะนะ
ถูกต้องถูกต้อง
มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้มันไม่ unseen แล้ว
อ่า
ไม่เป็นไรครับ
แต่ก็ต้องดูว่าการมาของเราในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้คนมาเที่ยวมากขึ้นกว่านี้ไงพี่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ อ๋อแน่นอนอยู่แล้ว คือยิ่งใหญ่แต่ว่า
และนี่คือ ชายหาดที่ WEIRCATION พาเรามา ครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่านี่คือในหัวหินชะอำนะครับทุกคน คนน้อย คนน้อย และนี่คือความสุขของเด็กๆเว้ย เว้ย
หวาน
นี่คือเอกลักษณ์ของหัวหิน
มันกลัวหมามันกลัวหมา
เว้ย เออ